สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com นะครับ เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรา วันนี้มาในโหมดของเมาส์ครับผมตัวนี้เป็น signo E-sport gm เก้าหนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งจะมีรหัสบอกตรงนี้นะครับ ตรงท้ายไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ ก็จะมีรหัสบอกอย่างเช่น สีแดงก็จะเป็น red สีดำก็จะเป็น black ก็ บี แอล เค อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเว้นวรรคตรงท้ายไว้อย่างนี้ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะสามารถตั้ง macro ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันนะฮะ ในส่วนนี้อย่างแรกตรงนี้เขาบอกนะครับ ยู เอส บี เป็นรูปแบบ สองจุดศูนย์ นะครับผมส่วน On Board Memory ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถจุความจุข้อมูลได้ถึง แปด เค นะครับผมซึ่งก็คิดง่ายๆเหมือนแฟลชไดรฟ์อะไรประมาณนั้นนะครับผมสำหรับความจุเรื่องความจุนะฮะ มาในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น เจ็ด macro key สามารถตั้ง macro ได้ถึง เจ็ด macro ด้วยกันก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ตัวนี้ ดี พี ไอ นะครับในส่วนของ ดี พี ไอ เขาบอกว่าปรับได้ถึง สองพันห้าร้อย ดี พี ไอ นะครับสูงสุดนะฮะ Omron Switch นะครับตัวนี้นะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้เป็นของ Omron Switch ซึ่งสามารถคลิกคลิกได้สูงสุดถึง สิบ ล้านครั้งนะครับ สิบ ล้านคลิกคลิกลงไปเลยนะฮะ และส่วนนี้เซนเซอร์เขาบอกว่าเป็นของ Avego นะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผม อาร์ จี บี ไฟ อาร์ จี บี สามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง สิบหกจุดแปด ล้านสี ซึ่งก็สามารถไปตั้งในโปรแกรม macro ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านหลังกันบ้างนะฮะ ในส่วนของด้านหลังจะเป็นส่วนของการอธิบายปุ่มต่างๆนะครับผมซึ่งปุ่มต่างๆ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าแต่ละปุ่มมันคืออะไรสามารถกดได้รูปแบบไหนบ้างนะครับ คลิกตรงนี้จะเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ ในส่วนของตรงนี้จะเป็น คิว อาร์ code ซึ่งสามารถสแกนแล้วมันจะเชื่อมไปหน้าเว็บไซต์ได้โดยอัตโนมัติ แล้วก็ไปโหลดโปรแกรมของการตั้ง macro เพราะตัวนี้ไม่มีแผ่นมาให้นะครับ ต้องไปโหลดเอานะฮะ และส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของตัวสินค้ากันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเชิญชมเลยครับ โอเค อืม นี่สีแดงนะครับ รหัส R สีแดงก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่สวยเลยทีเดียวสำหรับเมาส์ตัวนี้ Yeah ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า signo gm เก้าหนึ่งสี่ อาร์ แล้วก็ บี แอล เค ก็คือ Black นั่นเอง ซึ่งผมนำมาให้ดูถึง สอง สีด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ ผมจะให้ดูดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ดูตัวสีแดงดีกว่ามันดูสปอร์ตดีนะฮะ ผมชอบนะฮะ <laughs> ดูกันเลยนะครับเขาจะมีมาให้นะครับทั้งหมด เจ็ด ปุ่มด้วยกันนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ส่วนซ้ายขวา Scroll Lock นะครับ และ ดี พี ไอ เขาจะแยกนะครับ ปุ่มลบและปุ่มบวกก็คือเพิ่มและลดนั่นเองนะฮะ บวกกันตัวนี้ก็จะเป็น ห้า ปุ่มแล้วนะครับ และส่วนข้างๆตรงนี้เป็นการกด back และ next ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็น เจ็ด ด้วยกัน ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการออกแบบซึ่งหนืดด้วยนะครับ กันหนืดก็คือเวลาเราจับเมาส์อะไรอย่างนี้บางคนไม่ชอบลื่นๆนะฮะ มันก็จะหนืดทำให้สามารถเวลาทำงานก็จะทำได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนข้างนี้ก็จะมีการหนืดให้เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ในส่วนตรงนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี ให้นะครับ ซึ่งส่วนตรงนี้มีถึง สิบหกจุดแปด ล้านสีด้วยกันก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย ในส่วนของ ดี พี ไอ ตัวนี้สามารถปรับได้ สี่ ระดับนะครับ สูงสุดที่ สองพันห้าร้อย ดี พี ไอ นะครับ ต่ำสุดที่ สองร้อยห้าสิบ ดี พี ไอ ก็ถือว่าต่ำและเยอะสุดๆเลยทีเดียวนะครับผม สามารถตั้งมาโครได้ทั้งหมด อ่า เจ็ด มาโครด้วยกันก็ เจ็ด มาโครนับไป เจ็ด มาโคร ทุกคนจะปรับเปลี่ยนปุ่มนี้ยังไงก็ได้ เจ็ด แบบนะครับ ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับ ผมในส่วนของสวิตช์ตัวนี้เป็นโอมรอนสวิตช์อย่างที่ผมบอกเมื่อตะกี้นะครับ ตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นสวิตช์ของอะไร และตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นของ Aveco ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้ก็จะมีนี่ครับ จะมียี่ห้อบอกตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ดี พี ไอ อะไรอย่างนี้ก็จะมีบอกนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นลักษณะอย่างไร เชิญเลยครับ ใช้มือซ้ายคลิกก็ได้ฮะ ให้เหมือนอารมณ์เราคลิกนะครับ นี่คือเสียง scroll lock นะครับ ดี พี ไอ นะฮะ ปุ่มข้างๆครับ next และ back ตรงนี้นะครับ อ่า ครบครันนะครับ และมี request เข้ามานะครับสำหรับลูกค้าอยากจะให้เราอ่าสอนวิธีการตั้งมาโครและตัวโปรแกรมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะสอนกับคลิปนี้เลย เชิญชมเลยครับอ่าตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของหน้าการตั้งโปรแกรมมาโครกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว gm เก้าหนึ่งสี่ ซึ่งตัวนี้ผมใช้ของตัว Red นะครับ ก็คือตัว R นั่นเองนะครับ ที่เตรียมมานะฮะ สีสวยดีนะครับ ก็เลยเลือกตัวนี้ มาดูในตัวของโปรแกรมนะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละฮะ ซึ่งผมไปหาโหลดมาจากส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีชื่อเว็บไซต์บอกนะครับ สามารถไปโหลดได้ที่เว็บไซต์ signo esport dot com นะครับ ตัวโปรแกรมนี้แล้วก็ชื่อรุ่นนี้นะครับ gm เก้าหนึ่งสี่ ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ไปโหลดกันได้ในเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ มาในส่วนของตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวโปรแกรมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนต่างๆเป็นอย่างไร ดูที่ส่วนนี้นะครับ จะเป็นการบอกปุ่มนะครับ ว่าปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยนะครับ คือปุ่มอะไรบ้าง ซึ่งเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด เจ็ด ปุ่ม ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ในส่วนของ macro ด้วยนะครับผม macro ก็มาเลือกกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ select เลือกตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี macro นะครับ เราก็ไม่สามารถเลือกได้ แต่เราสามารถเลือกปุ่มอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยปุ่ม Single Key ปุ่มอะไรต่างๆ จะมีบอกเยอะแยะมากมายไปหมด ซึ่งเราสามารถเลือกได้ก็เยอะพอสมควรเลยสำหรับส่วนนี้นะฮะ มาในส่วนของ ดี พี ไอ และเอฟเฟกนะครับของ ดี พี ไอ นะครับ ในส่วนตรงนี้เราจะสามารถเปลี่ยนสีได้ กดที่ตรงสีตรงนี้นะครับ กดให้ดูใหม่นี่นะ ดูกันชัดๆนะครับ กดตรงนี้ฮะ นี่นะครับ เลือกสีได้ ซึ่งเราก็เนี่ยสมมุติผมเลือกสีนี้แล้วกันสำหรับ ดี พี ไอ ต่ำสุดอะไรอย่างนี้นะครับ และมาดูตรงนี้ฮะ ผมจะกดให้ดูนะครับ กด Apply ก่อนนะครับ กด Apply ก่อน อ่า กด Apply แล้วมันจะบันทึกนะครับ และเปลี่ยนสีที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ กดลงต่ำสุดเห็นไหมครับ นี่นะฮะ กดลงต่ำสุดเมื่อกี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้ดูชัดกว่านี้นะฮะ Standard Pattern นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ สีก็จะเป็นไปตามที่เราเลือกเมื่อกี้เลยนะฮะ เนี่ยผมลองเลือกให้ดูอีกสักสีหนึ่งนะครับ เป็นเหลืองแล้วกันนะฮะ ออกทองๆหน่อย ก็จะดูสวยๆ นี่นะครับ กด apply อ่า เห็นไหมครับ พอมันบันทึกเสร็จปุ๊บ มันจะมาเลยนะครับ ผม pattern ของเขาก็จะเป็นสีนี้เลยทันที ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะฮะ และในการเลือกส่วนนี้นะครับ จะเป็นการเลือกเอฟเฟกของ ดี พี ไอ แต่ละสีสีเนี่ยนะฮะ จะให้ ดี พี ไอ อ่าเป็นเอฟเฟกแบบไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูตรงนี้เป็น breathing แล้วกันนะฮะ ให้ใช้เวลาต่ำสุดเลย สี่ วินะครับ breathing เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตอนนี้ ดี พี ไอ อยู่ต่ำสุดนะครับ อ่า เกิดการบันทึกหรือยัง อ่า บันทึกแล้วเห็นไหมครับ เอฟเฟกของ ดี พี ไอ ส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ในรูปแบบที่เราตั้งทันทีก็จะเป็นรูปแบบของ breathing นะครับ เห็นไหมครับ อ่า พอเราเปลี่ยนนะครับ เอาเป็น นีออนแล้วกันนะครับ เวลาก็เลือกเป็นต่ำสุดเลยให้เปลี่ยนแบบชั้นชิดไปเลยนะฮะ จะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างนี้ครับ สิบหกจุดแปด ล้านสีจะเปลี่ยนไปทันทีเลย เห็นไหมครับ นี่นะฮะ มันจะเปลี่ยนวืบวืบวืบไปเลย ไวมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สุดยอดเลยทีเดียวสำหรับโปรแกรม macro ตัวนี้นะครับ มาในส่วนของ Macro Setting กันบ้าง ส่วนตรงนี้จะเป็นการตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับส่วนนี้ไม่ว่าจะการเป็นการตั้งปุ่มอ่าปุ่มเมาส์ให้คลิกปุ่มนี้แล้วพิมพ์เป็นแบบนี้ หรือว่าจะคลิกปุ่มนี้รัวๆ หรือว่าจะเอาเป็นรูปแบบมันได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วแต่การใช้งานว่าเราจะไปใช้งานเกี่ยวกับ macro แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับ เกี่ยวกับการพิมพ์สูตรเกม อย่างนั้นก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนะครับ ผมชอบเล่น จี ที เอ อ่า วี ซี มากๆเลยนะครับ ซึ่งผมจำสูตรนี้ได้ดีก็คือสูตรปืน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไร กด new ขึ้นมาครับ ผมรับพิมพ์ชื่อนะครับ โปรเจกต์ที่เราจะตั้ง macro นะครับ คลิก enter ครับ เสร็จเรียบร้อย และทีนี้เรามากดที่ start record ครับผม กด start record แล้วเราก็พิมพ์ครับ พิสูจน์ปืนตามสเต็ปของเรา N U T T E R T O O L S อ่าพอเสร็จแล้วนะครับเราก็คลิกที่ stop record นะครับผมคลิกแล้ว ตอนนี้เราก็จะได้หน้าต่างส่วนนี้มาแล้วนี่เราก็จะพิมพ์ไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมลองพิมพ์ให้ดูนี่นะฮะเราก็จะพิมพ์ไม่ได้แล้ว พอเราตั้งมาโครเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของหน้า basic setting นะครับผมนี่นะฮะวิธีการเลือกนะครับผม เจ็ด ปุ่มนี้คุณจะเอาใส่ปุ่มไหนก็ได้นะครับ บางคนอยากจะเอาใส่ปุ่มนั้นปุ่มนี้ใน เจ็ด ปุ่มนี้ เดี๋ยวผมเอาใส่ปุ่ม scroll แล้วกัน ผมอยากเอาใส่ปุ่มนี้นะครับ คลิกเลือกครับ มาที่ assign macro ตรงนี้นะครับ select a macro อ่าเลือก FAM นะครับที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ถ้าใครที่ตั้งหลาย ๆ อันมันก็จะมีชื่อเรียงลงมานะครับให้ทุกคนเลือก ผมเลือกเป็น FAM แล้วกันนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ ค่าที่เราตั้งจะมาอยู่ที่ scroll นะครับ กด apply ครับ เพียงเท่านี้แหละครับ ทุกอย่างก็จะไปอยู่ในรูปแบบที่เราตั้งไว้แล้ว นี่นะฮะ ใช้ได้แล้วตามปกติสำหรับใครที่อยากจะเอาค่าเป็นค่า reset นะครับ ก็คือ default มาค่าโรงงานเลย บางคนเนี่ยเดือดร้อนนะครับ ไม่รู้นะครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะไรอย่างนี้ ไม่รู้จะเอามันกลับคืนอย่างไรนะครับ ผมเนี่ยนะฮะ มากดที่ reset นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะกลับเป็นปกติแล้ว กดที่ advanced ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เลือกทุกอย่างเป็นค่า reset มันก็จะกลับเป็นปกตินะครับผม ยกเว้นค่ามาโครตรงนี้ต้องมากด delete นะครับ เพียงแค่นั้นแหละฮะ นี่นะครับ ปกติแล้วนะครับผม คลิกที่โอเคนะครับ และทุกอย่างก็จะเป็นปกตินะครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ Mouse Signo Esport gm เก้าหนึ่งสี่ ตัวนี้นะครับ เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ในเว็บ ok two home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook แล้วก็ ไลน์ เช่นเดียวกัน ผมจะแปะไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ แวะเข้ามาพูดคุยแวะเข้ามาทักทายตอนนี้มี Instagram ด้วย ติดตามตัวผมได้และเว็บ ok to home ได้นะครับ แวะเข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมตอบทุกคนอยู่แล้วนะฮะ และนะครับเส้นทางการชำระเงินนะครับ ช่องทางการชำระเงินของเรามีหลายช่องทางมากๆ ไม่ว่าจะเป็น AirPlay Wallet นะครับ บัตรเครดิตอะไรมากมายนะครับ ไปใช้บริการกันได้นะครับ สะดวกต่อลูกค้าอย่างแน่นอน สุดท้ายกด subscribe ด้วย ขอบคุณที่รับชมครับ